จากตัวอย่างนี้นะครับ เราก็จะใช้เทคนิคของฟิลเตอร์เข้ามาช่วยในการสร้างเงา เพื่อให้วัตถุของเรานั้นดูสมจริงสมจังมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมได้ทำการสร้าง Movie Clip ขึ้นมาตัวหนึ่ง ก็คือเป็น Movie Clip ตัวนี้ครับ สังเกตได้ที่หน้าต่าง Property นะครับ นั่นก็คือเป็น Movie Clip ที่ผมตั้งชื่อ Instance ว่า Man เมื่อผมดับเบิลคลิกเข้าไปดู ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าใน Movie Clip ตัวนี้นั้นมีหลาย ๆ ส่วนนะครับ ในการช่วยในการทำงานอยู่ เมื่อเราลากก็จะเห็นนะครับว่า Movie Clip ตัวนี้นั้นมีการเคลื่อนไหวเอาละครับ เรามาดูส่วนของ layer ต่างๆ ที่ช่วยในการสร้างการเคลื่อนไหวของ Movie Clip ตัวนี้กันว่ามีอะไรกันบ้าง ผมทำการปิดตาทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะดูในแต่ละ layer เปิดในส่วนที่ layer แรกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นพื้นสีดำธรรมดา แล้วก็ใช้เทคนิคของ Shape Tween นะครับ ในการแปลง ก็จะเห็นว่ามือค่อยๆเลื่อนออกมา เทคนิคนี้ก็คือใช้ Shape Tween ธรรมดานั่นเอง เมื่อเราเลื่อนออกไปนะครับ ก็จะเห็นว่าจะใช้ Shape Tween เข้ามาช่วยในแต่ละจุด เอาครับ เมื่อเราเปิดอีก layer หนึ่งนะครับ ก็จะพบว่าผมใส่ภาพสีขาวเป็นเสื้อสีขาวลงไปข้างใน เมื่อเปิดเข้าไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่ามีมือปรากฏขึ้นมา ทุกอย่างนี้ก็คือใช้เทคนิค Shape Tween เข้าช่วยนั่นเอง โดยการใช้เทคนิค Shape Tween นี้ซ้อนเข้าไปใน Movie Clip เมื่อเปิดอีก layer หนึ่งนะครับ ก็จะเห็นส่วนต่างๆเพิ่มขึ้นมา และเปิดอีกนะครับ เมื่อเราใช้ layer ทุกอย่างรวมกันก็จะเห็นได้ว่าเกิดเป็นภาพเคลื่อนไหวของคนขึ้นมาหนึ่งคน แต่ลักษณะการเคลื่อนไหวของคนคนนี้นั้นเป็นลักษณะลอยๆขึ้นมา ผมจะทำการปรับเปลี่ยนให้มีลักษณะที่สมจริงสมจังมากยิ่งขึ้น โดยที่จะใส่เงาในลักษณะของการใช้ฟิลเตอร์เข้ามาช่วย ในกรณีที่เราใช้ฟิลเตอร์ปกตินะครับ เราก็คลิกไปเลือกที่วัตถุที่เป็น Movie Clip นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นวัตถุที่เป็น Movie Clip จะสังเกตว่าเมื่อเราคลิกไปแล้วจะมีในส่วนของฟิลเตอร์ปรากฏขึ้นมา คลิกไปที่ Add Filter ก็จะมีหลาย ๆ ส่วนให้เราเลือก เราอาจจะใช้ Drop Shadow เพื่อทำการสร้างเงาให้กับวัตถุ ผลปรากฏว่า Drop Shadow นั้นเป็นลักษณะของเงาของวัตถุที่วางไว้บนพื้น แต่ลักษณะของคนนั้นไม่ใช่วัตถุที่วางไว้บนพื้นนะครับ จึงทำให้ดูว่าวัตถุตัวนี้หรือว่า Movie Clip ตัวนี้ที่เราสร้างขึ้นดูแบนๆราบๆ ทดสอบนะครับ เราไปที่ Control Test Movie แล้วก็ Test สังเกตว่าวัตถุของเรานั้นดูไม่มีมิติเอาซะเลย ปิดไปนะครับ ผมจะทำการลบ Drop Shadow นี้ทิ้งไป เลือกไปที่ Drop Shadow นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ส่วนของถังขยะเพื่อลบเงาออกไป จากนั้นนะครับ ให้เราทำการสร้างเงาสำหรับวัตถุตัวนี้ขึ้นมา โดยการคลิกไปที่วัตถุนะครับ เลือกไปที่ Edit เลือก Copy จากนั้นนะครับก็คือให้ไปสร้าง layer ใหม่ ไปที่ Edit ครั้งหนึ่ง จากนั้นก็เลือกคำสั่ง Place in Place เพื่อวางวัตถุของเรานะครับ ไว้ลงที่เก่าที่เราทำการ Copy เข้ามา จะสังเกตว่าวัตถุของเรานั้นจะวางซ้อนกันสองตัว ผมจะทำการปิดไปนะครับ วัตถุตัวที่หนึ่งนั้น วางขึ้นมาทับกับอีกวัตถุตัวหนึ่ง สิ่งที่เราใช้เป็นเงานะครับ ก็คือเป็นวัตถุที่อยู่ใน layer ล่าง โดยการปิด layer บนลงไป จากนั้นนะครับ เราจะใช้ในส่วนของ Free Transform Tool คลิก เลือกจุดปรับนะครับ ก็คือจุดศูนย์กลางของวัตถุนี้ลงมาด้านล่าง แล้วก็ใช้ Free Transform Tool นะครับ บิดเอียง ปรับวัตถุลงมานะครับ แล้วก็บิด ปรับวัตถุให้เอียงลง จากนั้นนะครับ เราลองเปิดตาในส่วนของ layer ด้านบน ก็จะพบว่าเป็นเงาของวัตถุอีกอันนึงนะครับ ที่นอนราบกับพื้น จากนั้นนะครับ ให้เราคลิกไปส่วนของ layer ล่างที่เราได้ทำการบิดปรับนะครับ แล้วก็เลือกไปส่วนของ Add Filter เลือกมาในส่วนของ Adjust Color นะครับ เพื่อทำการปรับสีของวัตถุของเรา โดยเป็นการปรับสีภาพรวมนั่นเอง ผมจะปรับไปที่ Contrast เมื่อเราปรับไปที่ Contrast ลบหนึ่งร้อย ก็จะสังเกตได้ว่าทุกๆสีนั้นจะถูกปรับให้เป็นสีมืดทั้งหมด ตัวคนของเรานั้นยืนแล้วก็มีเงาพาดข้างหลัง เราลองทดสอบดูนะครับ โดยไปที่ Control Test Movie แล้วก็ Test จะสังเกตว่า Movie Clip ของเรานั้น มีลักษณะการเคลื่อนไหวที่สมจริงสมจัง แล้วก็มีเงานั้นซ้อนข้างหลังทำให้ดูว่าวัตถุของเรานั้นยืนพูดอยู่ และถ้าเกิดเราทำฉากประกอบ ทุกๆอย่างนี้ก็จะดูสมจริงสมจังมากเลยครับ เอาละครับสำหรับวิธีการใช้ฟิลเตอร์ในการสร้างเงาคนก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ